ครับ สวัสดีครับ นี่เจช่างแมวครับต่อกันแล้วครับที่ซ่อมเมนบอร์ด เอ่อซ่อมแอร์ว่าไอ้ซ่อมแอร์คอนโด DAIKIN Inverter นะครับ ที่มีปัญหาเช็คโค้ดแล้วไม่ขึ้นอะไรนะครับ ขึ้นศูนย์ศูนย์แล้วก็หาสาเหตุอะไรก็ไม่เจอนะครับ วัดไฟอะไรก็ปกติอ่ะ ทีนี้ช่างแมวก็เอาถอด เมนบอร์ดคอยล์เย็นเลยนะครับ คอยล์เย็นคอยล์ร้อนนะครับ มาต่อที่ร้านเลย พอดีมีมอเตอร์ Daikin ตัวเก่าอยู่นะครับ เบอร์นี้นะครับคอยล์เย็นนะครับ แล้วก็ ตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้เอามอเตอร์เครื่องซักผ้า แอล จี มาใส่นะครับ ต่อสายตรงกัน ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กอยู่ แล้วก็ลงทุนเบิกนี่มา มอเตอร์คอยล์ร้อนนะครับ นี่นะ Made in Thailand เบอร์นี้นะ เค เอฟ ดี ขีดสองศูนย์ แปดสามสาม ขีดแปด บี นะครับ รหัส Daikin ก็รหัสนี้ นะครับ ของรุ่น ใช่ไหมบ้างมา โทรศัพท์โฟกัสช้าหน่อย Daikin ครับ ก็ลงทุนนะครับ ไปเบิกมา เพราะว่า วันนั้นเอาไปที่สำนักงานใหญ่แล้ว ไม่ได้เอาตัว silver ตัวตัวปรับคอยล์เย็นไปนะครับ แล้วก็สอบโทรสอบถามช่างเขาบอกว่า ไม่ใช่ช่างศูนย์เขาก็เอ่อไม่ test ให้เขาบอกว่าต้องไปที่ศูนย์ใหญ่ไม่งั้นต้องให้ช่าง ไป test ที่หน้างานที่คอนโดนะ มันก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะเราก็เป็นช่างเราก็ไปเช็คแล้ว ไปเช็คอีกก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เลย ลองลงทุนนะครับ ไปเบิกมอเตอร์มาเพื่อจะหาสาเหตุดู โอเค รีโมทก็ไม่ได้เอามานะครับ เพราะว่าโค้ดมันไม่ขึ้นอะไร โอเค เดี๋ยวจะเปิด อ่ะเดี๋ยววัดแรงไฟดูกันแล้วกัน ว่าชุดนี้ต่อสายไฟตรงนี้นะครับ ต่อเป็นเสียบปลั๊กเอานะครับ อ๋อ อันนี้สองเป็นลายอยู่ เดี๋ยวต้องสลับปลั๊กนิดนึงนะครับ อันนี้ใช้ปลั๊กเสียบอยู่ อ่า สลับด้านนะครับ ใช้เป็นปลั๊ก test เอานะครับ ไม่ได้ต่อ โอเค หนึ่งเป็นลาย สอง neutral สามเป็นพันนะครับ Data นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเช็คไฟ อ่ะ ตั้งมิเตอร์วัดไฟ วัด เอ ซี กันนะครับ จุดนี้ขาหนึ่งขาสองนะครับ main เข้า โอเค สองร้อยยี่สิบหกโวลต์นะครับ เช็ค ดี ซี พันนะครับ สามกับสองนะครับ ตอนนี้สวิงเท่านี้อยู่ สิบสี่ สิบเอ็ด เก้า ต่ำสุดคือเก้านะครับ มากสุดคือสี่สิบห้านะครับ แล้วแต่มิเตอร์นะครับ บางตัวแต่ละตัวจับไม่เท่ากัน โอเค เปิดนะครับ มอเตอร์ on อ้าว ไอ้นี่หมุน อ้าว คันนี้หมุนแล้วเว้ย คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ โอเค คอมพิวเตอร์ทำงานได้ อ่ะ ตอนนี้ทำไมหมุนได้หมดนะครับ อ่า คอม ไม่แน่ใจจะตัดหรือเปล่านะ คอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์หมุนได้แป๊บเดียว ความถี่ไม่ตรงกันหรือเปล่านะครับ มอเตอร์คอยล์ร้อนคอยล์เย็นทำได้นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดอยู่ เมื่อกี้ อ้าวลืมจับกระแสเลย ตอนนี้ทำงานแล้ว อย่างน้อยก็พัดลมคอยล์เย็นหมุนนะครับ หมุนได้คอยล์ร้อนได้ กระแสรวมอยู่ที่ ศูนย์จุด หนึ่งสี่ แต่คอมเพรสเซอร์ไม่ไม่ทำงานอาจอาจจะ เช็คไม่ตรงหรือเปล่านะครับ เช็คว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ใช่ของเขานะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมว ปิดอีกทีนะครับ ปิดแล้วนะครับพัดลมคอยล์ร้อนยังไม่หยุดนะครับ อ่ารีเลย์ตัดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมวถอดปลั๊กรีเซ็ตอีกทีนะครับ โอเคเสียบใหม่นะครับ กระแส ยังไม่ได้เปิดเครื่องกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเคช่างแมวกดสวิตช์เปิดหน้าเครื่องนะครับ ปั๊บ ถอดปลั๊กนี่ต้องรอสักพักนะครับ ตัวนี้บอร์ดเก่านะครับ จะมีคอยล์เย็นนี่เป็นบอร์ดใหม่อยู่ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอายังไม่ทำงานคราวนี้ โอเคเริ่มทำงาน เยสสตาร์ท หนึ่งจุดสอง สตาร์ทตึกนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้กระแส ขึ้นนิดหนึ่งพัดลมคอยล์เย็นหมุนนะครับ คอยล์ร้อนยังไม่ทำงานนะครับตอนนี้ จะวัดแรงไฟ จะวัดได้ไหมเนี่ย เอ ซี มันจะวัดยากหน่อยพอดีตัวนี้ไม่ใช่คอมเพรสเซอร์ของเขานะครับ ให้แมวลองลองเอามอเตอร์เครื่องซักผ้าลอง ตัวนี้ไม่แน่ใจ ใช้ได้หรือเปล่า ก็มีที่ร้านมีก็ลองนะครับลองทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีก็พยายามเบิกมาแล้วนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับไม่ไม่ใช่ก็ ดีไปสำนักงานใหญ่แล้วเขาไม่มีก็ ก็ต้องหาวิธีนะครับเราเป็นช่างข้างนอกมันไม่ใช่ช่างไม่ใช่ช่างศูนย์นะครับ เขาก็อาจมาจะ ก็ต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองนะครับ เพราะว่ารับงานมาลูกค้าก็อยากได้แอร์นะครับอยากเย็นนะครับ เราก็พยายามเบิกอะไรเบิกอะไรเต็มที่แล้ว ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ แต่เมื่อกี้หมุนอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็แล้วก็ตัดไปนะครับ รอหน่วงสามนาทีนะครับ แอล อี ดี ก็กระพริบนะครับ ก็คือสื่อสารได้ว่างั้นนะ วัดตรงนี้ วัดตัวพันนะครับ โอเค ก็เก้าโวลต์นะครับ เก้า สี่ ถึงสูงสุดสี่ ห้า ยี่สิบแปด โอเค อย่างน้อยก็รู้ว่าพันปกตินะฮะ ถ้าอย่างนี้ มิเตอร์ตัวนี้วัดอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้วัดก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วแต่มิเตอร์แต่ตัววัดไฟได้ไม่เท่ากันเท่าไหร่ อ่ะ เมื่อกี้ทำอยู่เลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำนะครับ ดูสิ อ่ะ ทำแล้วครับ พัดลมคอยร้อนทำหมด ทำแล้ว โอเค พัดลมหมุนนะครับ คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ อ๋อ ทำแล้วครับ คอมเพรสเซอร์ทำแล้วครับ โอเค อ่า แล้วก็ตัดนะครับ แสดงว่าเช็ค เอ่อ แอมป์หรือพันของ ของ เอ่อ มอเตอร์ไม่ได้นะครับ ก็เลยตัดไป ตัดไปแล้วนะครับ อ้าว วัด กระแสไม่ทันเลย อ๋อ กระแสก็มันอาจจะขึ้นไม่เยอะ เพราะว่ามันไม่ใช่คอมเพรสเซอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวลองใหม่อีกที จะปิดก่อน อ่า ปิดแบบไม่ต้องชักปลั๊กแล้วกัน เพื่อต้องการให้ทำงานเร็ว อย่างน้อยๆก็ให้รู้ว่าบอร์ด อ่า นี่ดีนะครับ ไฟเย็นดี คอยร้อนดีนะครับ พัดลมดีนะครับ ทำงานได้แล้ว อ่ะ ไม่หยุดสักที เดี๋ยว อืม ปิดก่อน จะดูว่ามันขึ้นเท่าไหร่ จะวัดโวลต์ด้วย วัดไม่ทันนะครับเมื่อกี้เนี่ย โอเค อ่ะ ทำงาน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ อืม โอเค อย่างน้อยก็รู้ว่าพัดลมทำงานก่อน หรือว่าอาจจะมีปัญหาที่พัดลมนะครับ เช็คโค้ดไม่ขึ้นเนี่ย อืม นี่ทำงาน แล้วก็รอสักพัก พัดลมต้องหมุนก่อน แล้วก็คอมเพรสเซอร์ทำงานตามหลังนะครับ ของรุ่นนี้ อีกอย่างไอ้สายก็ซ็อกเก็ตไม่ได้เสียบครบด้วย ตัว Expand ไม่ได้เสียบนะครับ เดี๋ยวช่างแมวรอพัดลมนี่หมุนก่อนแล้วจะวัดไฟ ตรง สาย วี ยู ดับเบิลยู นะครับ ตรงหาขาออกนะครับ อย่างน้อยก็เอาใช้ลองใช้ตัวนี้ลองได้นะครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้า แอล จี เนี่ยลองได้ ลองแทนคอมเพรสเซอร์ได้นะครับ ก็เสียบตาม C เขา พันอาจจะไม่ตรงนะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้ให้ลองให้รู้ว่า มันหมุนหมุนได้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเค อย่างน้อยเราก็ไม่ไม่ต้องไปใช้คอมเพรสเซอร์ลองได้ พอดีมีอยู่พอดีนะครับ ซื้อมาแรกว่าจะมาทำปั่นไฟนะครับ ก็ยังไม่ทำสักที ตอนนี้ก็รอหน่วงอยู่นะครับ ปัญหาคือพัดลมตรงที่หน้างานมันถอดไม่ได้ติดเหล็กอยู่นะครับ ถอดฝาไม่ได้ ก็เลยต้องยอมลงทุนเพราะถอดยากมากนะครับ หน้างานนี่ แทบไม่มีที่นะครับ ตรงคอยล์ร้อนไม่ใช่อะไร ตรงคอนโดเนี่ย ติดน็อตหมดเลยนะครับ ถ้าง่ายๆนี่ช่างแมวถอดมาให้หมดเลย ที่ยืนที่ตั้งบันไดยังไม่มีเลยนะครับบางที่ ช่างบริษัทก็บอกอย่าไปเช็คนี่ก็ ยากครับ อ่าโอเค เริ่มหมุนแล้วนะครับไฟร้อนหมุน ช่างแมวจะวัดไฟตรงนี้แล้ว อ่าโอเคสิบ เอ ซี สิบเก้า สี่ร้อย สองร้อย โอเค แล้วก็ตัดไปนะครับ โอเค อย่างน้อยรู้ว่า ตัวบอร์ดคอยล์ร้อน ดีแน่นอนนะครับ นี่บอร์ดเก่านะครับ บอร์ดใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนกลับแล้ว อย่างนี้ แล้วก็บอร์ดคอยล์เย็นก็ดีนะครับ อ่า ตัวที่มีปัญหา ต่อจากนี้ก็คือจะมีพัดลมนะครับ หรือคอมเพรสเซอร์นะครับ เป็นไปได้สองอย่างนะครับ อ่าไอ้ที่ว่าเช็คโค้ดไม่ขึ้นนะครับ ก็จะมีพัดลม คอยล์ร้อนหนึ่งตัวนะครับ เพราะตอนนี้ช่างแมวมา test แล้วตัวนี้ดีคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่เป็นไปได้ก็มีสองตัวนี้นะครับ โอเค ติดตามตอนต่อไปครับ เดี๋ยวต้องไป test ที่ คอนโดอีกทีนะครับ อย่างน้อยก็เอามาลองให้สบายใจว่าบอร์ดที่เรามา test เนี่ยทำงานได้ปกติ คือพัดลมหมุน ทำงานสักพักตัด แล้วก็ สักพักก็น่าจะ on ต่อนะครับ เพราะว่านี่ตัดอาจจะจับกระแสไม่ได้นะครับ พันไม่ได้ตามที่ ที่ที่เขากำหนดเขียนโปรแกรมมานะครับ โอเค ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ ยังไงก็ หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้ครับ ยังไงก็เป็นช่างก็ต้องลงทุนหน่อย จริงๆก็อยากให้งานเสร็จเร็วนะครับไม่ใช่อะไร เพราะว่าเราเป็นช่างแล้วก็เป็นนักหาสาเหตุนะครับ มัน ก็บางทีก็สงสัยก็ มันโค้ดมันไม่แจ้งอะไร มันก็ต้อง พูดยากครับบางที แล้วก็เอาบอร์ดไปที่บริษัทก็ เขาก็ไม่ได้ test ให้ แล้วยิ่งไม่ใช่ช่างศูนย์เขาก็ไม่ได้สนใจเรา เราก็ ต้องพยายามช่วยตัวเองนะครับ ว่าช่างแมวก็หวังว่าจะช่วยท่านได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน เพราะเราก็ไม่ใช่พนักงานบริษัทเขา เราก็คือเราก็ต้องการบริการลูกค้าเราเหมือนกันนะครับ ก็คือ เพราะว่าถ้าบริษัทไปเช็คอีกก็ มันขึ้นมัน มันขึ้นแกะไม่ได้แป๊บนึงนะครับ มันขึ้นแกะขึ้นอะไรลำบากนะครับ ถ้าจะให้บริษัทไปก็ไม่เกินกันนะครับ มันวัดไฟยังไม่ได้เลย เออถ้าวัดไฟตรงตรงที่บอร์ดได้ตรงเนี้ยฝาแกะได้ก็ไม่มีปัญหา อืมยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับ โอเคครับ ก็ว่าจะช่วยท่านได้นะครับก็ลองดูนะครับนี่ลงทุนนิดนึง อืมลงทุนซื้อมอเตอร์แล้วล่ะ